เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาแจกชุดมอดเริ่มต้นนะครับ เป็นชุดไฮไลท์เลยชุดไฟไฮไลท์ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนหัวกับหน้ากากแล้วก็รองเท้าไม่ใช่เด้อ วันหน้ากากรองเท้าผมมีอยู่แล้วนะครับ นี่ชุดอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้เลย แต่ว่ารองเท้าผมยังไม่ได้โหลดผมก็เลยไม่ใช้ แต่ผมลงไปโหลดก่อนมานะมันเป็นรองเท้าอ่าปีกนกนะฮะสีฟ้านี่ผมมีอยู่แล้วข้างบนเนี่ย นี่อย่างนี้เลยนะครับ สวยนะ โอเค ไปดูในฟรีสไตล์กันเลยดีกว่านี่ผมว่าก็สวยอยู่นะนี่เดี๋ยวปรับปุ่มแป๊บนึง มันไม่ค่อย มันชัดมากกันไหม โอเค ชัดละ ไปดูในห้องกันเลยดีกว่า ผมไม่ได้เล่นมานานมาก ก็เพิ่งกลับมาเล่น แต่กลับมาเล่นนี่ไม่ใช่รหัสผมด้วยนะประเด็นนะผมเอาไปทำคลิปเฉยๆ ก็มันจะมีการเบลอชื่อนะครับ ก็ไม่ใช่รหัสผมด้วยผมก็เลยเบลอไว้โอเค แต่ถ้าสังเกตก็เห็นชื่อเหมือนเดิมแหละ ตรงสังหารนะแหละมันขึ้นเหมือนเดิม ไม่เป็นไรผมขี้เกียจ อ่า ขี้เกียจในการเบลอนะ เบลอในช่วงแบบไฮไลท์ก็พอ แดงแดงโอเค ได้ เห็นไหม มันได้เล่นนาน โอ้โห นี่ก็เป็น อ่า ไฮไลท์นิดๆน้อยๆเพราะว่า นี่ รหัสผ่านก็ สี่ห้าหก นะครับข้างล่าง ส่วนลิงก์ผมจะเอาไว้ข้างล่าง description นะครับ ก็ไปโหลดกันได้เนาะ เพราะว่าไม่มีคนดูหลายคลิปนี้แบบ เพราะว่า ปกติคลิปแจกมอดชุดฟรีไฟเนี่ยมันจะแบบให้แบบไฟล์ข้างล่าง description แล้วก็ใส่วิดีโอนิดนิดหนึ่งว่าชุดเป็นยังไง แต่ผมผมอินดี้ไง ผมตัดตัดคลิปไปด้วยแบบใส่แบบเหมือนทำ YouTube นี่ตายเห็นไหมผมอัดประมาณสักหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงมั้งแอบไปลิงด้วย ไม่โดน ตายสวยนี่คือไม่ได้เล่นนาน แดง ก็แดงเหมือนเดิมอะคือผมตั้งไอวอลปุ่มขวานะครับ มันก็จะเออ แต่ว่าปุ่มปุ่มซ้ายเนี่ยมันพิ้วอยู่นะเห็นไหม ปุ่มขวาเนี่ยเออจัด นี่ปุ่มซ้ายก็จะเป็นอย่างนี้ รอต้องมาเล่นมุม รอรอแดง พอตั้งซ้ายมันก็จะตั้งง่ายนิดนึง ไม่นิดละเยอะเลยอันนี้คือฟันนะครับ เพราะอะไร เพราะเอออันนี้คือเล่นแบบไม่รู้อะไรเลย ตายสวย ก็ใครจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เด้อ จบละ